การแข่งขันฟุตบอลโตโยต้าไทยลีก สองพันสิบเจ็ด เกมที่ ยี่สิบหก มีแข่งขันกันหนึ่งคู่ ฉลามชล ชลบุรี เอฟ ซี ที่ฟอร์มฝืด สาม เกมหลังแพ้ไป สอง นัด โดนยิงถึง สิบสาม ประตู อยู่อันดับ หก มี สี่สิบเอ็ด แต้ม เล่นในชลบุรีสเตเดียมพบกับอินซีอัคนี ไทยฮอนด้าราชกระบัง ที่ฟอร์มแย่กว่า สิบ นัดหลัง ไม่ชนะใครแพ้ถึง เก้า นัด อยู่อันดับ สิบเจ็ด มี สิบหก แต้ม ซึ่งทั้งคู่ต่างต้องการชัยชนะเพื่อเรียกความมั่นใจ เริ่มเกมมาได้แค่ หก นาที ชลบุรีขึ้นนำก่อนจากจังหวะแปรจ่อๆของปริ้นอัมปงซ่า และมาได้อีกลูกนาทีที่ สิบหก จากเลนันมาเกวส จบครึ่งแรก ชลบุรีนำสองประตูต่อศูนย์ ครึ่งหลังฉลามชลได้ประตูจากการทำเข้าประตูตัวเองของมีเดชสลายุทธพิสัย ผู้เล่นไทยฮอนด้านาทีที่ ห้าสิบสาม อัมปงซ่านาทีที่ ห้าสิบแปด และมาเกวสนาทีที่ หกสิบห้า เป็นการยิงคนละ สอง ลูกทั้งคู่ หมดเวลาชลบุรีชนะ ห้า ประตูต่อศูนย์ มี สี่สิบสี่ แต้ม ยังอยู่ที่ หก ของตารางตามหลังบางกอกกล๊าส เอฟ ซี หนึ่ง แต้ม ส่วนไทยฮอนด้ามี สิบหก แต้ม อยู่ที่ สิบเจ็ด โดยทั้งคู่แข่งมากกว่าทีมอื่น หนึ่ง นัด ผลการจับสลากประกบคู่ฟุตบอลโตโยต้าไทยลีกครับ รอบ สิบหก ทีมสุดท้าย บิ๊กแมตช์ เป็นการพบกันระหว่างกิเลนผยอง เอส ซี จี เมืองทองยูไนเต็ด รองจ่าฝูงไทยลีก เปิด เอส ซี จี Stadium พบแข้งเทพแบงคอกยูไนเต็ด ทีมอันดับ สาม ไทยลีก ที่ทำสถิติยิงเยอะที่สุดในลีก ขณะที่ฉลามชลบุรี เอฟ ซี เล่นในชลบุรีสเตเดียม พบกับปราสาทสายฟ้าบุรีรัมย์ยูไนเต็ด จ่าฝูงไทยลีก ส่วนคู่อื่นๆจาก พี ที ที ระยองจากไทยลีก สอง พบราชบุรีมิตรผล หนองบัวพิชยะจากไทยลีก สอง พบอุบล ยู เอ็ม ที ยูไนเต็ด ระยอง เอฟ ซี จากไทยลีก สอง พบเชียงรายยูไนเต็ด ประจวบ เอฟ ซี จากไทยลีก สอง พบ บี อี ซี เทโรศาสนะ แอร์ฟอร์ซเซ็นทรัล เอฟ ซี จากไทยลีก สอง พบการท่าเรือ เอฟ ซี และสุโขทัย เอฟ ซี พบพัทยายูไนเต็ด ทุกคู่จะลงสนามวันที่ สิบสาม กันยายน ถ้าเสมอใน เก้าสิบ นาที จะต่อเวลาพิเศษ สามสิบ นาที ถ้ายังหาทีมชนะไม่ได้จึงยิงจุดโทษตัดสิน